หมูย่าง ปลา แล้วก็น้ำพริก แซ่บๆ เนาะ น้ำพริกลาบๆ เลยจ้ะ น้ำพริกก็น้ำพริกปลาซาบะนี่แหละ กินยังไง กินอย่างนี้แหละจ้ะ ข้าว ตามนี้เลย เน้นนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ ข้าวกับน้ำพริก น้ำพริกปลาทู